เหมือนว่า map The Forge Update Xmas นะครับ ซึ่งตอนนี้คือผมอยู่โลก 2 แล้วก็ได้เวลาไปโลก3ครับนะ นี่โลก 3 เพิ่มเข้ามาแล้วฮะ ต้องใช้เลเวล 70 ไปกัน ตอนนี้ผมมีเลเวล 123 เหมือนอัปเดต Xmas ครั้งนี้มันจะมีเกาะใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ได้ Daily Quest นะครับ ใช่ นี่คือผมรับไปแล้วนะ มันเหมือนจะให้น้ำยาอะไรวะ luck 2ของน้ำยาอะไรสักอย่างนี้เนี่ย ไอ้ม่วงๆอ่ะ นั่นแหละครับผม เดี๋ยวเรามาดูโค้ดใหม่กันดีกว่า มีโค้ดอะไรบ้าง โค้ดแรกเลยนะฮะ Xmas นี่นะครับ Xmas ชิปใส่ไปเลย มันจะได้5 reroll นะครับ Sorry for day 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 ช่างแม่งเลยเอาเป็นว่าเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับ ซึ่งคิดว่าผมจะได้อะไรเอา คือตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 20 spin นะครับ เอา luck potion เลย อร่อย แล้วก็ได้เวลาสุ่มเพื่อเพิ่มโชคในการสุ่มนะฮะ คือตอนเข้ามามันจะมีซานต้าคลอสอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถมารับ quest กับมันได้นะครับ นี่มารับ quest กับมันได้ มันจะมีให้3 quest สามารถรับพร้อมกันได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะมี shop อยู่ ซึ่งมันต้องใช้นี่ ซึ่งไอ ticket ตรงนี้เราสามารถหาได้จากการทำ quest ของซานต้านะครับ3 quest นั้นคือวันแรกเราจะได้ประมาณ 420 นะครับผม และของที่ดีที่สุดก็คือ pickaxe นี่แหละครับ damage 550 ซึ่งราคา 3,600 ticket แพงมากบอกตรงแต่คือของโคตรดี พอเราเดินไปแถวกลางๆ ตรงนี้มันจะมีที่จุดขาย pickaxe แล้วก็พวกจุด enchant อะไรนี้นะครับ ซึ่งนี้คือราคา pickaxe คือราคา pickaxe โลก 3 มันจะราคาหลักแสนขึ้น อันนี้อันแรกนะ 200,000 อัน 2 ประมาณ 370,000 ใช่ แบบแพงโคตรๆเลยนะครับผม แล้วผมคิดว่าจะซื้อของให้ดีเลย คือผมจะเก็บเงินให้ครบประมาณ 370,000 นะครับ ซึ่งมันจะได้ pickaxe ดีเลย มันเลยผมมานั่งฟาร์มเงินดีกว่า มานั่งฟาร์มเงินต่อให้มันครบ 370,000 ดีกว่า ผมจะได้ไปซื้อ pickaxe ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็มาทำ quest ทีเดียวด้วย ตรงเนี้ยที่มันขึ้นข้างๆนะครับ ของซานต้าและของเซเซด้วย เซเซโมโรด้วย หลังจากผมฟาร์มมายาวนาน คือตอนนี้เงินผมก็ใกล้ครบแล้วครับ ตอนนี้มีประมาณ 290,000 นะครับ ซึ่งใกล้ครบแล้วเหลืออีกไม่เยอะ แล้วก็คุยกับเซเซโมโรนี่คุยเยียบเรียบร้อย มันจะได้เงินมา โอ้โห ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่ผมจะขาย pickaxe ไลท์ไทนี่ของเราอ้อตรงนี้นะฮะ ได้เวลาแล้วล่ะไลท์ไทเราต้องจากกันแล้ว อันนี้ผมเก็บไว้แล้วกัน ผมจะได้เงินมาคืนมา 70,000 โอเค แล้วก็ได้เวลาซื้อ pickaxe ใหม่นะครับ นี่ pickaxe aqua pickaxe ชิป เรียบร้อย โอเค ตอนนี้กูจนเลย และหลังจากไปซื้อ pickaxe แล้วก็ไปส่ง quest เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมก็เข้ามาขุดหินในถ้ำต่อครับแล้วแบบเจอพวกแมงมุมแมงมุมมันไล่ต่อยผมผมเลยสวนกลับมันแล้วผมก็จัดการมันนะครับ แล้วก็ขุดหินต่อชิวๆนะ เหมือนตอนนี้ผมจะได้แร่ซัลเฟอร์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาทำ quest ของซานต้ากันนะครับ คือการ craft weapon แล้วก็ craft armor นะครับ เกมกดเกมสุดมัน มินิเกมสุดมันฮะ ที่ค่อนข้างที่จะเสียเวลากินเวลามากๆนะฮะ ได้หอกไหมอื้อหือกูได้ขวาน rate ไป 19%นะฮะ perfect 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 เรียบร้อย perfect นะฮะ เรามาหาขุดแร่ต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยไปทำพวกอุปกรณ์ชุดอะไรงี้ต่อนะฮะ เพราะตอนนี้แร่แทบจะไม่มีแล้วครับ มาขุดเพิ่มนิดหน่อยเพื่อเอาแร่ไป craft เพิ่มนะครับผม คือแร่ที่ผมต้องการมักจะไม่ได้ครับ คือตอนนี้ผมต้องการไอ้แร่เนี่ยกราฟพิษ ไม่รู้สักอย่าง สักอย่างนั่นแหละครับ คือผมไม่ได้เลย ตอนนี้ ทุกอย่างครบแล้วเหลือแค่ไอ้แร่นี้ คือสิ่งที่ผมได้ มักจะเป็นแร่โง่ๆ ไม่ก็เป็นแร่ระดับ epic นะครับ กูได้อันนั้นแหละ กูไม่ได้ไอ้แร่เชี่ยนี่เลยนะฮะ โคตรแย่เกม เนี่ยเมื่อกี้ได้แร่ legend แต่ไม่ได้แร่โง่ๆอ่ะคนดูคิดดูดิโอ้เกม และตอนนี้ผมคิดว่าเรามีแร่ครบแล้ว เรามีแร่เยอะแล้วเราเลยมาแบบตีเหล็กกันเลยดีกว่าฮะ จะได้ทำ quest ของซานต้าให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คือตอนนี้ครั้งที่หนึ่งในการตี แล้วก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สามและในที่สุดตอนนี้ ผมก็ทำ quest ของซานต้าที่เรียบร้อยตอนนี้ผมมีโทเค็นประมาณ รวมกันทั้งหมดก็มีโทเค็นประมาณ 260 นะฮะ และด้วยความที่ผมเบื่อThe Forge นิดหน่อยครับ การขุดเหมืองผมเลยเปิด TikTok และคลิปแรกที่ผมเจอก็คือ ราชาไม่มีวันยอมแพ้ ราชาไม่หวั่นไหวนะครับผมโคตรโหด และในตอนนี้ผมก็ได้ขุดหิน Icy Rock แล้วนะฮะ ไม่ใช่หินแร่ละ หินอันนี้แข็งกว่าเดิม ซึ่งมันก็มีของดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ และตอนนี้ผมก็มี quest ห้าวตีนสุดๆฮะ คือมันให้ผมจัดการ Diamond Spider กับ Crystal Spider ครับ ซึ่ง อย่างต่ำ ไม่ต่ำกว่า 10 ตัวนะครับ ไอ้ Diamond Spider 10 ตัว Crystal Spider 30 ตัว ซึ่งเป็นแบบ quest โคตรห้าวตีนอะแล้วตอนนี้ผมก็ใกล้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในความที่ผมโง่หรือผมมีความกล้าก็ไม่รู้ผมไปตีกับแมงมุม 2 ตัว แล้วในที่สุดผมก็ตายนะฮะ แต่ผมก็ยังไม่ลดละการที่ผมจะจัดการแมงมุม ผมได้ลงไปข้างล่าง แล้วผมก็จัดการได้หนึ่งตัวผมวิ่งขึ้นเลยฮะเดี๋ยวกูโดนไล่ตืบตาย หลังจากผมไปไล่ตีแมงมุมตอนนี้ผมคิดว่ามานั่งใช้ชีวิตชิวๆดีกว่า ผมก็มาขุดแร่แบบ ด้วยความว่าที่ผมแบบมีสายเลือดนักสู้รวมทั้งต้องไปทำ quest ด้วยเลยผมไล่มาไล่ตบไอ้ตัวนี้นะ ซึ่งกูก็จะตายอยู่แล้วแต่กูก็ไม่ท้อถอยนะฮะ จนผมจะตายแล้วผมก็ต้อง dash หนีไปสักพักนะฮะ แล้วผมก็เข้ามาใหม่แล้ว กู dash หนีก่อนกูจะตายในที่สุดเรียบร้อย ผมก็จัดการมันเป็นที่เรียบร้อยเกือบโดนยิงใส่นะฮะ ไอ้รอบก่อนผมไม่ได้สุ่มเผ่าให้หมดนะผมไว้มี reroll ไว้อยู่ แล้วตอนนี้ผมก็อยากสุ่มเผ่าอีกรอบ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ดวงโคตรจะดีนะครับ คือมันสุ่มผ่านเผ่า Angel ไปประมาณ 4-5 รอบ แต่กูไม่ได้สักรอบนะครับ แม่งโคตรดีเลย กูอยากตายมาก และในที่สุดทำให้ผมนึกได้ว่าผมเลิกสุ่มเผ่าดีกว่า ผมสุ่มเผ่าจนท้อละ ไม่จริงๆ reroll ผมหมดแล้ว คือผมไม่ได้เผ่า Angel เผ่าที่ดีที่สุดคือเผ่าดราก้อนบอลที่ผมได้นะฮะ แล้วผมคิดว่าชีวิตนี้แม่งไม่ต้องเอาอะไรแล้วครับ ผมเลยมานั่งขุดหินทำ quest ต่อชีวิตอะขุดหินทำ quest นี่แหละ ชิลสุดละ แล้วผมมองไปเห็นพอดีครับว่ามีคนวางโทเทมสีเขียวคือโทเทมรักนั่นแหละ ผมเลยโอเค ขอหล่อเองหน่อยละกัน ผมเลยเดินเข้ามาในเขตของโทเทมนะครับแล้วผมก็มานั่งฟาร์มดีกว่า เพราะมันจะได้ของดีขึ้นกว่าเดิมมาแล้วฮะ พอฟาร์มนี้ไปสักพัก quest ขุดหินผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเนี่ยทำ quest ขุดหินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็มี quest ขุดหินที่ยากกว่าเดิมประมาณ 2 เท่า โอ้กูอยากตายเลย แล้วด้วยความที่ผมสงสัยว่ามันสามารถรับ quest จากซานต้าอีกได้ไหมครับ แล้วมันก็บอกว่าไม่สามารถรับได้ คือมันเป็น quest ประจำวันนั่นแหละครับ คือผม sad เลยนะครับ คือผม sad เลย ตอนนี้ผมมีโทเค็นเท่าไหร่ ผมสามารถแลกอะไรได้บ้าง ผมมาดูอะแต่ผมเลือกที่จะไม่ซื้อมันเพราะผมคิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์หรอก คือมันเป็นของ rare ก็จริงเพราะมันหายากแต่มันไม่ใช่ของ limited เลยผมคิดว่าไม่ซื้อมันดีกว่านะฮะ และผมก็มานั่งขุดหินแล้วก็ตีมอนขุดหินตีมอนแบบนี้วนๆไปซ้ำๆเป็นแบบ loop นะครับ มันผมจะเจอแร่ใหม่ระดับ mythic ด้วยฮะ ระดับออกประมาณ1ใน 9,000 ถือว่าเยอะมากแบบ เป็นแร่โคตรโหดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่กูเจอได้ไง กูเจอง่ายกว่าไอ้สองแร่นี้ได้ไงอะคนดู กูเจอง่ายกว่าไอ้สองแร่นี้ได้ไงอะไอ้แร่เนี่ยไม่นานเจอได้ไง โอ้ไม่ดวงดีเหมือนกันนั้นเนี่ยเรา ด้วยความที่ผมดวงดีเกินไปครับ ผมเลยมานั่งต่อยแมงมุมทาราทูล่าหรือไอ้แมงมุมตัวใหญ่นั่นเองนะฮะ แล้วมันก็ตายไปที่เรียบร้อย ด้วยความผมดวงดีเกินอ่ะนะ เฮ้ยคุณดูผมเหมือนจะได้แร่ระดับ legend อันใหม่แล้วนะฮะ อันนี้คือแร่แรกที่ผมได้ ส่วนนี้เป็นแร่ที่2 ซึ่ง อันนี้กูได้ก่อน ได้อันนี้ได้ไงวะ มันหายากกว่านุ้ยเฮ้ย และ quest ใหม่ต่อจาก quest ที่แล้วมันให้ผมทำซะยากเลยนะฮะ คือผมต้องจัดการไอ้ Prismarine Spider หรือแมงมุมตัวใหญ่ 3 ตัวแล้วก็ Orc 20 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นโคตรยาก แอบร้อยแอบร้อยแอบร้อยทันเป้าทันเป้า กูไม่ทันนะฮะเอาโคตรแย่เลยอะแอบร้อยไม่ทัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจ่ายแร่สุดโหดขึ้นไป ผมลองยิงตัวเองขึ้นไปหน่อยละกันว่ามันจะมีอะไร เฮ้ย คุณผู้ชมเหมือนจะมีถ้ำนะ The Peak เฮ้ย อันนี้มันคือถ้ำใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหระยิบระยับขุดเลย กูขุดไม่ได้ครับ โห โคตรโหด เฮ้ย อันนี้ Orc ใช่ไหมเนี่ยที่ผมต้องตบ เฮ้ย Orc ถือว่าสู้ไม่ยากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะแบบ เหมือนไอ้ Prismarine Spider แต่ค่อนข้างที่จะกากนะครับ โอเค ค่อนข้างที่จะกาก โอเค เป็นว่าผมสู้ได้แล้วกัน โอ้ แบบนี้แบบนี้ โอเค กูก็ขอ bye นะฮะ กูตายเลย <laughs> กูตายเลยนะฮะคนดู โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้า ไปละ